แล้วมาคบกับเราได้ปะ ได้ยินปะเนี่ย
อย่ามาทำแบบนี้กับเรา เราไม่ชอบ
เลน
ถ้ามึงไม่อยากให้เพื่อนมึงเห็นคลิปนี้แล้วก็มึงต้องทำตามคำสั่งกู
เฮ้ยใครวะ กูไม่ได้ตลกด้วยนะเว้ย แน่จริงมึงก็ออกมาดิวะ เชี่ยเตอร์
ถ้ามึงไม่อยากให้คลิปนี้หลุดไปแล้วก็ มึงต้องไปตามถ่ายคลิปและรูปภาพของเรนมาให้กู ถ่ายมาให้ได้มากที่สุด แต่กูว่ามันคงจะมีความสุขมากสินะ กับสิ่งที่กูให้มึงทำ
มึงจะไปทำเชี่ยอะไรวะ
ไม่ใช่เรื่องของมึง ทำตามที่ที่กูสั่งก็พอ ถ้ามึงไม่อยากให้เพื่อนรักมึงเห็นคลิปนี้นะ พวกชอบเมียคนอื่น
เฮ้ย ไอเตอร์ กูมีคลิปเนี่ย จะเอาปะ แต่ถ้ามึงได้คลิปนี้ไปอ่ะ มึงต้องลบคลิปกูกับเรนนะเว้ย แล้วให้เรื่องนี้แม่งจบ จะเอาไม่เอา แต่ถ้ามึงเล่นตุกติกอะ กูจะบอกเพื่อนทุกคน ว่ามึงอะบังคับให้กูทำ ถ้ามึงไม่อยากให้เพื่อนรู้อะ ว่ามึงเป็นคนโรคจิต มึงก็ลบคลิปกูกับเรนซะ
มัวทำอะไรกันอยู่ ทำไมไม่กลับบ้าน เดี๋ยวครูจะล็อกห้องแล้ว
อ่ากำลังกลับครับ
ครูรู้ ว่าที่เธอสั่งให้ฮ่องเต้ไปขโมยคลิปเรนเป็นเรื่องจริง เพราะครูมีหลักฐาน แต่ก็ไม่ใช่คำตอบที่ครูอยากรู้ คำถามของคาบนี้ คอปเตอร์ต้องเป็นคนตอบ สิ่งที่ครูอยากรู้คือ ใคร เป็นคนทำ account ปลอม Crazy Fan ของเรน
ผมเอง
อืม แล้วใคร เป็นคนที่ตัดต่อคลิป
ก็ผมนี่แหละ
โกหก ได้ยินที่อีคิวเขาพูดไว้ไหม คนตัดต่อคลิป ต้องมีคอมที่เทพมากๆ ต้องมีเวลา แล้วก็ทำคนเดียวไม่ได้ เธออาจจะเป็นส่วนหนึ่งในทีมนะ แต่เธอไม่ได้ทำทั้งหมด ใช่ร้องไห้แล้วเหรอ ยังไม่ถึงคำถามจริงๆเลยนะ ครูอยากรู้ว่า ส่งคลิปให้ใคร
ไม่มีใครทั้งนั้น ผมทำคนเดียว
อืม ผมไม่อยากย้ำนะ ว่าเธอโกหก ครูให้ห้าสิบนาที ถ้าเธอไม่สารภาพว่าใครอยู่เบื้องหลัง เพื่อนของเธอสิบคนต้องตาย อย่าลืมนะ คิดก่อนตอบ ชีวิตของเพื่อนเธอตอนเนี้ย ขึ้นอยู่กับคำตอบของเธอแล้วนะ คอปเตอร์
พูดเหี้ยหน่อยดิวะไอเตอร์
มึงจะเงียบทำไมวะ มึงก็พูดความจริงไม่อย่าพึ่ง
มึงอะไอ้เหี้ยมึงมึงฟังกูก่อน
พูดสิก็ให้มันพูดสิ ตอนนี้มา ให้เพื่อนพูดไม่ใช่มึงมึงรู้อะไร
มึงเพื่อนมึงพูดได้อยู่วะ
ก็พูดความจริง
ไอ้เหี้ยมึงไป
แล้วมึงเกี่ยวเหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเลยฮะไม่มึงไปเหี้ยเลยตายไหมมึงตายไหมมึงตายไหมไอ้เหี้ยตายไหม